นะคะ
ได้เลยครับวินเชิญเลยครับ
สวัสดีครับกล้องไหนวะพี่
ก็
กลาง <laughs> สวัสดีครับผมวินนะครับ winmetawin ครับ
สวัสดีครับไมค์ครับ
ช่วงนี้ทำอะไรกันอยู่บ้างคะไบร์ทกับวิน
ช่วงนี้ครับก็มีถ่าย เอฟ โฟร์ ครับ
ครับเอ่อ
ถ่ายทุกอาทิตย์อยู่เลยช่วงนี้ใช่ไหมครับ
ครับ ใช่แล้วก็มีครับเอ่อ ครับไอโฟนอยู่ครับ
เหมือนกันเลยอ่ะโอเค แล้วคิดถึงแฟนๆบ้างไหมอ่ะ
อืมไม่ได้เจอแล้วช่วงหลังแบบ
ใช่ครับ
ด้วยสถานการณ์มันก็ทำให้แบบว่าไม่ได้มาเจอกันแบบเยอะๆเหมือน
สถานการณ์ ครับ
แบบใกล้ชิดเนาะ
ช่วงก่อนแต่ว่าก็ยังดีครับยังมีไลฟ์แบบนี้ที่ยังได้แบบมาพูดคุยกันอยู่
ยังมีช่องทางออนไลน์ให้แบบได้พอได้เจอกันบ้างอย่างเช่นวันนี้ที่ลอรีเอะจัดให้ใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ขอบคุณลอรีเอ
ครับ
คะ
มากๆเลยครับ
ใช่ค่ะ แล้วมีอะไรจะอ้อนแฟนๆไหมไหนๆวันนี้ก็คือแบบได้มาเจอแฟนๆผ่านไลฟ์แบบนี้แล้ว อ้อนเต็มที่เลย
สักหน่อยแล้ว
ครับก็จริงๆลอรีเอะนี่ก็บางเบาสบายมากเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่ซื้อนะครับก็สามารถหาซื้อได้เลยครับ
อ่า
ครับพูดขนาดนี้แล้วซื้อสิครับรออะไรครับ
<laughs>
ไบร์ทกับวินพูดขนาดนี้แล้วนะคะ ใครที่ยังไม่ซื้อกดลงรถเข็นเลยค่ะเพราะวันนี้นะคะ
ครับ
ซื้อครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นเป็น สองร้อย ออเดอร์แรกก็จะได้เป็นหมวก bucket
ครับ
อ๋อคุ้มเลย
แล้วก็แมสที่เป็นลายเดียวกัน
มากครับ
อืม
ใช่คุ้มมาก ๆ จริง ๆ แล้วก็ยังได้มีส่วนลด on top นะคะ เป็น voucher ให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย เพราะยังไงสาว ๆต้องใช้ทุกเดือนอยู่
โอ้
แสดงว่า
แล้ว
ใช่ครับ
ลด ทั้งลดทั้งแถมทั้งแจก
ใช่ครับคุ้มมากๆครับ
ใช่ค่ะ ทั้งลดทั้งแถมทั้งแจกและที่สำคัญเขาส่งฟรีทุกออเดอร์แบบไม่มีขั้นต่ำค่ะ
ก็ไม่รู้ถ้าไม่ซื้อตอนนี้ไม่รู้จะซื้อตอนไหน
อืม ใช่ ถูกต้องครับ
ต้องซื้อตอนนี้นี่แหละ ยิ่งวันนี้ไบร์ทวินมาช่วยขายแบบนี้ต้องซื้อแล้วนะคะ วันนี้ไบร์ทวินเนี่ยก็มานั่งพูดคุยกับเรา แต่ว่าจะคุยกันเฉยๆอ่ะ มันก็จะธรรมดาไปปะ
ไม่ได้เหรอครับ
ไม่ได้มันจะดูธรรมดาไป
ครับแล้วเรานอนคุยไหมฮะจะได้ไม่ธรรมดาเออโทษครับ
นั่งดีละ เพราะว่าแฟนๆเนี่ยเขาบอกว่าเขาอ่ะชอบแบบ เวลาไบร์ทวินได้ทำกิจกรรมทำ activity ร่วมกัน
เตะบอลไหม
เออก็ดีนะพี่เดี๋ยวเสร็จแล้วตีกอล์ฟต่อเลย
เออ อาจจะไม่กว้างขนาดนั้น
เอาละครับเป็นยังไงครับพี่เกม
วันนี้เราก็เลยมีเกมมาให้ไบร์ทวินได้เล่นกัน
อ่า
แต่
อ่า
ได้
ว่าก่อนจะเล่น
ครับ
ครับ
เกม
อืม
วันนี้ที่จริงไบร์ทแอบกระซิบพีพีมาก่อนแล้วว่า
ครับ
มีคำถามที่จะมาถามกับแฟนคลับ
อ่าได้
แล้วถ้าใครที่ตอบถูกใจไบร์ทวินมากที่สุด
อืม ครับ
ครับ
ก็จะได้รับของรางวัลจาก
อ่า
Laurier Super Ultra Slim ไปจำนวน สิบ รางวัลนะคะรางวัล
ครับ
ครับ
ละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเองคำถามคืออะไรอะคะ
อ่าครับผม คำถามคือถ้าเกิดว่าสมมุติว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายที่เราจะอยู่บนโลกแล้วพรุ่งนี้โลกจะแตกเนี่ย
ครับ
วันนี้เราจะทำอะไรดี
อ่า
เอาขอแบบ create create ไม่เอาแบบว่าอยู่กับครอบครัวไม่เอาไม่ไม่ไม่เอาขอแบบขอแบบ
อ่า
create create หน่อยครับ
ครับ
ถ้าอีกหนึ่งวันโลกจะแตกนะคะไบร์ทวินจะทำอะไรเป็นอย่างสุดท้ายดี
อ่า อ่าประมาณนั้นใช่ครับ
ใช่ไหม
อืมครับ
ประมาณนั้นเนาะตอนนี้แฟนๆก็คือคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆได้เลยนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะประกาศผลผู้โชคดีค่ะ หลังจากจบไลฟ์นี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นตอนนี้ตอบกันเข้ามาขอแบบ create เพราะว่าเดี๋ยวไบร์ทกับวินจะเป็นคนเลือกเอง
อืม ได้ครับ
ได้ครับ
ต้องเป็นคำตอบที่แบบโดนใจไบร์ทวินนะ อ่าตอนนี้พร้อมเล่นเกมหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับ
พร้อมมากครับ
พร้อมมากนี่คือเตรียมยืนกันเลยอะใช่ปะ
ครับเออ
อะไรนะครับ
ก่อนที่จะเล่นเกม เรายังไม่บอกว่าเกมอะไรแต่ว่าก่อนที่จะเล่นเกมเนี่ยให้แบบข่มขวัญคู่ต่อสู้ดีกว่า
ครับ ผมก่อน
ข่มขวัญ
ใช่
อืม
ก็
ศึกครั้งนี้ยิ่งใหญ่นะ
ก็จริงๆเกมที่ผ่านมาทั้งหมดครับผมก็ชนะมาค่อนข้างจะเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยคือยังไงผมก็ชนะอยู่แล้วครับดูจากสถิติ
อ่านี่คือมาด้วยสถิตินะคะใครทีมวินนะก็คือพิมพ์เข้ามาได้เลยว่าเป็นทีมวินวันนี้วินชนะแน่นอนจากสถิติที่เขาเคยแข่งมาส่วนไบร์ทล่ะคะ
ครับผม ครับ
ปกติผมนอนน้อยครับแต่วันนี้ผมนอนพอครับผม
<laughs> วันนี้นอนมาเยอะนะคะเพราะฉะนั้นก็ชนะแบบนอนมาเลย
ใช่ครับโอ้ย หัวไวมาก
<laughs> โอเคตอนนี้เกมของเราพร้อมแล้วไบร์ทวินเขาก็พร้อมกันขนาดนี้แล้วแต่เดี๋ยวแอบบอกหน่อยได้ไหมว่าถ้าใครแพ้
ครับ
อ่า
มีบทลงโทษด้วยนะ
โอ
ได้ครับได้เลยครับ
้
นี่เราไม่ได้แข่งกันแบบเล่นๆชิวๆนะคะ
ได้ฮะ
เป็นปกติครับลงโทษเป็นปกติอยู่แล้วครับ
อ่านี่จริงจังนะเริ่มจริงจังแล้ว
ลงโทษเป็นปกติเนาะเพราะฉะนั้นวันนี้ใครแพ้ก็เตรียมตัวเอาไว้ให้ดีๆเลยค่ะแต่ว่าจะลงโทษยังไงอุบเอาไว้ก่อนเดี๋ยว
ครับผม
ครับ
ครับ
ค่อยมาบอกตอนแพ้แล้วกัน
ได้ครับ
เกมแรกของเราค่ะชื่อเกมว่า วาดอะไรทายให้ถูก
ยังไงเลย
ปกติวาดรูปเก่งกันไหม
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
โอ้
<laughs>
แล้ววินน่ะ
อ่าพอได้ครับผมว่าพอได้ครับ
พอได้นะเกมของเราก็คือเดี๋ยวเราจะเอากระดาษแปะที่หลังเพื่อนนะคะ
อ่าครับ
สมมุติไบร์ทวาดไบร์ทแปะหลังวิน
ครับ
เราให้วินทายว่า
พี่แปลว่ารูปอะไรใช่ไหมครับ
เป็นชายเป็นรูปอะไร
อ่าได้ครับ
อืม
ซึ่งจะให้ทั้งหมดคนละสามรูป
ได้เลยครับ
อืมได้ครับ
อืมคนละสามรูปนะขออนุญาตนะคะขออนุญาตนิดนึงอ่ะเดี๋ยวเราอุ๊ย
โอเค
เดี๋ยวเราจะมีบอกให้ว่าเป็นคำว่าอะไรบ้าง
ได้ครับ
ห้ามแอบดูนะ
อันนี้คือก็คือหันหลังแล้วก็วาดอย่างนี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่แต่เราต้องแนบไปเลยนะคะเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเพื่อนอาจจะไม่
ได้ ครับเดี๋ยวไม่รู้สึกใช่ไหม
ได้
รู้สึก
ได้เลยครับ
ครับ
ใครวาดก่อน
ใครก่อน
ผมวาดก่อนก็ได้
ใบวาดก่อน
ได้ครับ
ให้วินทายก่อน
นะคะ คำแรกคำแรกเดี๋ยวขอขออนุญาตกระซิบกระซิบ
ได้ครับ
อ๋อ
เฮ้ย
เออโทษโทษโทษ
ยัง
ยังไม่รู้เลย
เป็นสัตว์นะคะ แอบบอก
เดี๋ยวว่าจะวางบนหลังเลยเอาไอ้รูปในกระดาษดูยังไม่รู้เลย <laughs> เหมือนหรือเปล่า อ่ะมา
ไบร์ทบอกว่าไบร์ทเนี่ยไม่ถนัดวาดรูปเท่าไหร่
โอ้โหผมแทบไม่รู้สึกเลย
วาดใหญ่ๆหน่อยก็ได้นะ
ว่า ว่า
เอาใหม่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 
ว่าอะไรมัน
คือไบร์ทวาดประมาณอันเท่านี้ วินอาจจะไม่รู้สึก
วงกลม
เออเก่ง
เอ่อ
ต้องใช้ความสามารถทั้งหมดนะคะศิลปะเกรดอะไรคะ
เอ่อไม่ค่อยส่งงาน
<laughs> ถ้าใครตอบถูกมากกว่าเป็นคนชนะนะคะอันนี้ห้ามแกล้งเพื่อนนะ
จุ๊บจุ๊บ
แต่เขาดูตั้งใจอยู่นะ
ครับไม่ตั้งใจจะยิ่งดูไม่รู้เรื่องครับ ไม่เหมือนเลย
อะไรอ่ะนี่ยังไม่รู้เลยเนี่ย
เสร็จไหมคะ
ไม่รู้
เป็นสัตว์พยางค์เดียวค่ะช่วยวินแล้วกันเนาะเพราะว่า
แมวครับ
อันอันนี้ตอบยังคะ
ตอบครับ
ตอบว่าแมวถูกไหมคะไบร์ท
ไม่ถูกครับ
เฮ้ย
คำตอบคือ
คำตอบคือหมีครับ
ให้ให้วินดูให้วินดูด้วย
โอ้โห โอ้โหทุกคน แล้วมาอยู่บนโอ้โหขาวมาก มันขาวซะเหลือเกิน
ก็ดูเป็นหมีอ่ะ
มันเห็นไหมครับ
ก็ดูเป็นหมีอยู่
นี่อ่า
ใช่ไหม
ดู
ได้ไหมอันนี้ได้ไหม
ไม่ได้
ได
นี่อยู่บนหลังผมอีกยิ่งไม่ได้เลยอันเนี้ย
้ ไม่แต่เกมนี้มันยากมันแบบมันด้วยความที่มันใช้แบบปลายมันเล็กไงถ้าเกิดว่าเป็นแบบเอานิ้วมันยังรู้สึกกว่า
อ่า
ข้อแรกถือว่าผิดนะคะ
ครับ
ครับ
ต่อไป
อืม
เดี๋ยวผมไปหานะครับ
อ่ะ
อืม
คำแรกค่ะ
ครับ อ๋อโห มันช่าง
อันนี้เป็นอยู่ในหมวดหมู่ของธรรมชาติ
ครับช่างง่ายซะเหลือเกิน
ไม่ใช่สัตว์แล้ว
ธรรมชาติ
ง่ายมากเลยอันนี้เราจะไม่ยุติธรรมหรือเปล่าสำหรับการแข่งขันครั้งนี้
ง่าย
ให้ผมชนะบ้างเถอะครับ
<laughs> เพราะว่าวันนี้ชนะแบบนอนมานะ
โอ้โห
ตอบเลยไหมคะ
ไม่รู้สึกอะไรเลย
หรือว่าที่จริงยังนอนไม่เต็มอิ่ม เป็นธรรมชาติหมวดหมู่ของธรรมชาติค่ะ
เสร็จ
ตอบค่ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเสร็จแล้ว <laughs>
หนึ่ง
เอ่อ
สอง
ต้นไม้ก็ได้ครับ
ต้นไม้เป็นคำตอบที่
ผิดครับผม
ผิดค่ะคำตอบที่ถูกคือ
พระอาทิตย์
พระอาทิตย์ยิ้มแฉ่งนั่นเองนะคะ
<laughs> นี
อ่าอันนี้ถือว่าสูสีนะวันนี้
่ สูสีครับสูสี
ครับแย่พอกันเลยครับสองคน
<laughs>
คำต่อไปค่ะ
อืม
นี่ค่ะ
อ่าแผ่นใหม่
เดี๋ยวให้ดูให้ดู
ขอบคุณครับ
คำที่สองคำที่สองนะ
ได้นะครับ
เออ
ขอบคุณครับ
ยังอยู่ในหมวดของสัตว์นะคะ อันนี้เนี่ยเป็นสัตว์ที่มีเอกลักษณ์มากเลยน่าจะทายถูกถ้าถ้าใบวาดเหมือนอะ
เออครับ เป็นการโชว์แบบศิลปะเบาๆวันนี้
อันนี้ก็เป็นสัตว์พยางค์เดียวนะคะใบให้ อันนี้วินแอบดูป่ะเนี่ย
ไม่ครับผมผมเมื่อยคออยู่ครับพอดีผม
ไม่ได้แอบดูนะ
คอมันตึงนิดนึง
นึกว่าแอบดู
โอ้ดูวาดเลยแค่นั้นไม่ต้องวาดก็ได้ครับ
ใบก็จะวาดตัวเล็กหน่อยเนาะมันถ่ายยากอะ เสร็จยังคะ
เสร็จแล้วครับ
โอ้โห
ตอบว่า ขอแอบดูอะ โอ้โห <laughs> ยาก <laughs> ตอบว่า
เป็นเป็นเป็นสัตว์เหมือนเดิมหมดสัตว์หมดสัตว์เดา
โอ้โห
อัน
มาสักตัว
อันนี้พี่ใบไปแล้ว
เอาละครับอ่ะเดี๋ยวเติมให้อีกนิดเติมให้อีกนิดนึงเติมให้อีกนิดนึงอ่ะ
ม้ากันม้า
ตอบว่าอะไรนะ
ม้าครับ
ม้าเป็นคำตอบที่
ดูในจอดูไม่ออกอีกเหรอ
ไม่ออกคิดดูดิ
เป็นคำตอบที่
ผิดครับ
ผิดคำตอบที่ถูกคือ
ช้างครับ
โอ้โห
ช้างค่ะ
คือผมเห็นสี่ขาไงผมเลยคิดว่าเป็นม้า
เหมือนเนี่ยดูไงก็ช้าง
เออช้างก็ช้างเถอะ
ใช่ไหม
เงียบกริบ
คนน้อยในห้องคนน้อย
อ๋อโอเค อ่ะคำต่อไป
อืมมาไปรับรับโจทย์มา
อ๋อ ครับ
วิอันนี้ง่าย ง่ายเลยอ่ะใช่คือไบร์ทต้องทายถูกแล้วอ่ะ
เหรอครับ ดวงอาทิตย์ผมยังไม่ถูกเลยนะครับ
<laughs> อันนี้อยู่ในหมวดเดียวกันเลย
ได้ครับ
ต้องทายถูกแล้วแหละอันนี้ คือใครวาดก็ต้องทายถูก
ถ้ารู้สึก
รู้สึกไหมคะ
ถอด ถอดเสื้อออกได้ไหม
อ่าเสร็จ
ถ้าถอดเสื้อนี่แฟนกรี๊ดนะแฟ
ฮะ
<laughs> เสร็จละ
นๆกรี๊ดนะ เสร็จแล้วค่ะ
easy
ตอบว่า ว่า
ต้นไม้ครับ
คือมันต้องถูกสักอันใช่ไหมถ้าตอบคำตอบเดิมอ่ะ
ไม่รู้
ถูกไหมคะวิน
ผิดครับ
อะไร
คำตอบที่ถูกคือภูเขา
ภูเขา
แล้วดูหน้าตาภูเขาของวินด้วย พอๆกับช้างเมื่อกี้อะไร
คือไม่เกมเนี้ยจริงๆอ่ะคือถ้าเกิดวาดสวยเกินไปเนี่ยมันจะเดาถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องมีแบบทักษะในการเออถูกต้องครับผม
มันเป็นการแสดง เป็นการแสดงค่ะก็อย่างนี้แหละค่ะ
คือผมต้องทำให้มันแบบเทียบเท่าเทียบเท่า
เออ
เออ
โอเค
สรุปนี่คือยังไม่มีใครได้คะแนนเลยนะคะ อ่ะข้อต่อไป
ครับ ใช้แผ่นแผ่นเดิมก็ได้นะครับเดี๋ยวใช้ข้างหลังนะ
โธ่
เดี๋ยวไปว่าสวยๆให้ดู
อันนี้ก็ยังอยู่ในหมวดของสัตว์นะคะวิน
อ่ามามา ครับ
หนึ่งพยางค์เหมือนเดิม แล้ววาดตัวเล็กมาก เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
โอ้โห
แอบดูเหรอแอบดูเหรอ
<laughs> คือไม่รู้สึกอะไรเลย
ตอบว่า
นกแล้วกัน
นกเป็นคำตอบที่
<laughs> ไม่ใช่เหรอ
ผิดครับ
<laughs> อะไรอ่ะ โอ้โหปลา
ปลานั่นเองนะคะซึ่งสามข้อแล้วยังไม่ถูกเลย
เออแต่ผม
เหลือโอกาสสุดท้ายของไบร์ท
แต่ช้างสวยอยู่นะ
อ๋อไม่มีใครชมก็ชมเองเนาะ
โอ้
อันนี้ก็ยังอยู่ในหมวดของธรรมชาติเหมือนเดิม
ครับต้นใช่ต้นไม้หรือเปล่าครับ
แต่ว่า <laughs> กำลังจะพูดเลยว่าต้องเปลี่ยนคำตอบบ้างแล้ว
ต้องปลูกสักรอบละ
ได้ครับ
สามข้อนี้ไม่มีคำตอบไหนเป็นต้นไม้เลยค่ะ
พร้อมนะ
เออ อะไร
เสร็จยังคะ อันนี้ต้องตั้งใจวาดหน่อยข้อสุดท้ายแล้วไง
ใช่
ยากอยู่นะข้อนี้
ยากครับผมว่าว่ายาก
ยาก
อ่ะตอบเลย
ตอบว่าเป็นธรรมชาติค่ะ
น้ำตกครับ
น้ำตกเป็นคำตอบที่
โอ้โหยผิดครับ
ที่ คำตอบที่ถูกคือ
เดี๋ยวดิ
แม่น้ำเหรอ
โห
อะไร
ทะเล
โห ช่วยช่วยช่วยกันดูหน่อยค่ะ
ทะเลนี่ให้ให้ให้ท่านผู้ชมดูหน่อยครับว่าทะเลของผมเนี่ย
ช่วยช่วยกันดูทะเลของวินหน่อยนะ
นี่ไงเป็นไงมีคลื่น
หนอน
ที่จริงอ่ะไบร์ทตอบว่าน้ำตกคือไบร์ทเก่งมาก
<laughs> ใช่ครับใกล้เคียง
เก่งมากแล้วที่แบบวาดแบบนี้ลงมา
<laughs>
แล้วไบร์ทยังมีเค้าโครงในการตอบนะ
อ่า
ใช่ผมรู้สึกได้ถึงน้ำรู้สึกได้ถึงความชุ่มฉ่ำตอนที่น้องวาดครับ
คะ อืม
โอ้โ
ผมก็เลย
แต่ว่าพอพอดูของจริงแล้ว
ห
ก็ก็หนอน
แน่นอน
ถือว่าเกมแรกนะคะเสมอเพราะว่าไม่มีใครได้คะแนนเลยนะคะในเกมนี้ตอนนี้ค่ะใครที่ยังไม่ได้กดซื้อ Laurier Super Ultra Slim ของเรานะคะกดใส่รถเข็นกดใส่ตะกร้าเอาไว้ได้เลยเพราะวันนี้นะคะซื้อครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะคุณก็จะได้เป็นหมวก bucket เหมาะพร้อมกับแมสผ้าคู่กันไปใส่แบบ
อืม
chic ๆ cool ๆกันได้เลยนะคะในช่วงสถานการณ์แบบนี้
ครับ
ออกจากบ้านก็ต้องมีอะไรที่ป้องกันตัวกันหน่อยนะคะ
ใช่เลยครับ
ยังไม่พอค่ะวันนี้ทุกๆออเดอร์นะคะไม่ว่าจะซื้อขั้นต่ำเท่าไหร่เราส่งให้ฟรีหมดเลยเพราะฉะนั้นต้องรีบซื้อแล้วล่ะค่ะที่สำคัญวันนี้เรายังมี flash voucher เพิ่มให้อีก สิบเปอร์เซ็นต์ on top ด้วยนะคะแล้วก็ยังมี แปด รุ่นที่ลดถึง
ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ
โอ้รถเยอะมากๆ
โอ้ย
ใช่แล้วยังไงสาวๆเนี่ยใช้ทุกเดือนอยู่แล้วค่ะไบวิน
เลยครับ ใช่ครับ
ครับ
ซื้อตุนไว้วันนี้ไบวินมาขายเองซื้อไปเยอะๆเลย
ก็
ใช่ครับ
ใช่ครับนี่
ค่ะ อ่ะตอนนี้มาถึงเกมที่สอง
มีพี่แจ็คกี้จาก ครับ
เมื่อกี้มึนไปหมดหรือยังคะ
อยากได้คะแนนแรกแล้วครับ
ยังครับ
เอ
เออ
อมีการแบบสะบัดคอเล็กน้อย
คอเป็นไรครับ
มา
<laughs> มาครับพร้อมครับ
เกมที่สองของเราชื่อเกมว่าฮะอะไรนะขออีกที
ฮะ
ฮะ
อะไรนะ
อ่า
ขออีกที
เป็นไงครับ
เกมที่สองของเรานะคะเกมนี้เนี่ยจะให้หนึ่งคนใส่หูฟังเอาไว้
อืม
เราจะเปิดเพลงให้ฟังดังๆอยู่ในหู
ครับ
แล้วก็อีกคนหนึ่งเป็นคนพูด
ครับ
พูดพูดเบาๆพอนะคะ
ครับ
เดี๋ยวเขาได้ยิน
อ่ะ
พูดเบาๆแต่ว่าอ้าปากกว้างๆ
ได้ครับ
เพราะเดี๋ยวเขาต้องอ่านปากเราแล้วตอบว่า เราพูดคำว่าอะไร
ครับ
พอไหมคะ
งั้นให้
ใส่ใส่คนเดียวก่อนใส่ทีละคน
ให้วินเริ่มก่อนเลยก็ได้
อืม คำแรกนะคะ มันจะมีสองหมวด
อืม
ให้ใบเลือกก่อนละกัน
ไม่ไม่เอ่อเอ่อ
จะมีหมวดสัตว์กับผลไม้
เอ่อให้เอาเอาผลไม้ให้วินแล้วกันครับ
เอาผลไม้ให้วินก็คือให้วินทายผลไม้เนาะ
ครับ
คำแรกค่ะพูดเบาๆนะแต่อ้าปากกว้างๆนะ รู้จักไหมเนี่ยวินจะรู้จักหรือเปล่าอ่ะ
รู้สึกโชคดีที่ไม่เอาผลไม้
อะไรนะครับ เมื่อกี้
ไม่ไม่มีอะไรไม่มีอะไรใส่ไปใส่ไป
ใส่หูฟังไว้
มีหมวดหมู่ไหมครับ
เขาเลือกเสร็จ
ผลไม้ผลไม้
คนละหมวดหมู่
แล้วค่ะ
ผลไม้ผลไม้ ครั้งเดียวนะคมคม
ฮะ
ยังไม่ได้พูด
ยัง
เหรอ โอเค มายงชิด
อ้าเก่งถูกได้หนึ่งคะแนนค่ะ
อ๋อ แตงกวา
อันนี้ผิด
อะไร ฮะ
เออผิดไปผิดไป
ผิดไปคำต่อไปค่ะ
องุ่น อ้าวไม่ใช่เหรอไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยแต่คล้ายคล้าย
อีกรอบอีกรอบอีกรอบ กล้วยโอ้ยอะไรวะ อะไรวะ
อันนี้ห่างไกลไม่ได้ผ่านเลย
น้ำจิ้มไม่ผลไม้เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ผลไม้
อะไรปะปิ๊บปะปิ๊บอะไรอะ
อะไรอะไรเนาะ
เออพี่ดูปากไม่ชัดเองพี่ขอโทษ
ปากอาจจะยังไม่เหมือน
ฮะ
ทับทิม ปะปิ๊บปะปิ๊บอ่ะไปตอบปะปิ๊บอ่ะ
ไม่รู้อะ
ยอมไหม
ยอมไหมยอมไหม
ฮะ อะไรนะ น้ำทิพย์ อะไรวะ
โอเคโอเคผ่านคำสุดท้าย
อันนี้ง่าย
ง่าย สับปะรด
เออ
ถูกอันนี้ได้ทั้งหมดกี่คะแนน
สองว่ะครับ
สองคะแนนใช่ไหมคะได้ทั้งหมดสองคะแนนในห้าคะแนนนะคะ
เย้
อย่างน้อยก็มีคะแนนอะ
เปิดแล้วเปิดแล้วเปิดคะแนนแล้ว
สุดยอดครับ
เฮ้ยเขาย้ายเพลงว่ะ
ต่อมาไบร์ทไทยเป็นหมวดของสัตว์นะคะ
ได้ครับ
เดี๋ยวขยับไปให้ดูฝั่งนู้น
โอ้ ครับ
คำแรกค่ะ
โอ้ เสือชีต้า
พูดจากอะ
พูดแล้ว
เสือชีต้า เสือชีต้า
เสือชีต้า
เอ้ยเก่งว่ะ
ถูก อย่าพูดดังดิเดี๋ยวเขาได้ยิน
อ้าวเขาได้ยินเหรอ นกแพนกวิน
ทำปากกว้างๆหน่อย
นกเพนกวิน
เฮ้ย
ถูก
แอบได้ยินแน่เลย ฮิปโปโปเตมัส
ฮะ
ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปโปเตมัส ฮิปโปโปเตมัส
ฮิปโปโปเตมัส
เอ้ยโอ้โห เก่งว่ะเก่ง ไก่แจ้ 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 ไก่แจ้ไงล่ะไก่แจ้ไก่แจ้ ไก่แจ้
ไม่รู้อะข้ามได้ไหมข้าม
คำสุดท้าย
โห นกนางนวล นกนางนวล นกนางนวล
น้องนางนวล
เอ้ย
ถู ก
เก่งว่ะ
อ่าขออนุญาตกลับคืนสู่ตำแหน่ง
อะไรอะไรอะไรเมื่อกี้อะไรนะ
ได้ทั้งหมดสี่เต็มห้าค่ะ
เย้
ไก่แจ้
เย้
ไก่แจ้
ไก่แจ้
ไก่แจ้ แต่ถือว่าเก่งมากๆนะเกมที่สองนี้ใครเป็นคนชนะคะ ไบร์ทชนะ ซึ่งก็ถือว่านำอยู่หนึ่งคะแนนถ้าสมมุติว่าเกมที่สาม
เย้
วินชนะ
อ๋อ
ครับ
ก็คือเสมอ
ก็เสมอ ก็ไม่มีใครโดนลงโทษ
อืม
ก็โดนลงโทษทั้งคู่ดีปะ
ไม่
เออ
แต่ถ้าสมมุติว่า วินแพ้ไบร์ทก็คือชนะเลยเพราะฉะนั้นเกมสุดท้ายไบร์ทต้องชนะให้ได้
อ่าครับ
เสมอก็ได้ใช่ไหมครับ
เสมอได้โอ้พอ
โอเคได้
มองมองแบบต้องได้อะ แล้วอย่าลืมนะคะ ตอนนี้ดูกันจนเพลินไปหมดแล้วเนาะอย่าลืมกด love แล้วก็กดแชร์ไลฟ์นี้ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้กับไบร์ทวินนะ อยากให้คนเข้ามาดูมาให้กำลังใจไบร์ทวินกันเยอะๆนะคะ
ครับ
แล้วก็แท็กเพื่อนเข้ามาดูด้วยก็ได้ ตอนนี้คนดูเท่าไหร่แล้วอ่ะเป็นหมื่นแล้วแหละตอนนี้นะคะ แต่ก็อยากให้ดูกันเยอะๆขึ้นไปอีกนะคะ แล้วอย่าลืมโปรโมชั่นจาก Laurier Super Ultra Slim นะคะ วันนี้ช็อปครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ
ครับ
กดใส่รถเข็นเอาไว้กันได้เลยนะคะ เพราะว่าช็อปครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทปุ๊บ เราจะมีของแถมให้เป็นหมวก bucket แล้วก็แมสผ้าที่เป็นลายน่ารักมากลายเดียวกันเลยนะคะ เฉพาะ สองร้อย ออเดอร์แรกเท่านั้น ตอนนี้รีบซื้อนะคะ น่าจะยังทันนะ นอกจากนั้นค่ะเรายังมีเป็น voucher on top ให้อีก
จอดำ
สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย
จอดำ
ทั้งลดทั้งแถมนะคะ ที่สำคัญเขาส่งฟรีให้ทุกออเดอร์แบบไม่มีขั้นต่ำนั่นเองค่ะ ตอนนี้เกมสุดท้ายแล้วค่ะ
ครับ
ชื่อเกมว่ามิติลึกลับ เออ
มีสัตว์มีสิ่งมีชีวิตไหมครับ
มีอะไรที่กลัวไหมอะ
สัตว์ทุกชนิดครับ
ทุกชนิดเลยเหรอ
ที่ไม่ใช่หมาแมว
แมลงสาบ
โอ้โห
จิ้งจก
ไม่ได้ครับ
ไม่ได้เลยเหรอมีอะไรที่กลัวไหมคะไบร์ท
ไม่ได้เลย
กลัวแพ้ครับ
กลัวเลยนะ
กลัวแพ้ครับ
กลัวแพ้ เออ มา
<laughs>
โอเค เกมนี้ของเรานะคะ จะให้ไบร์ทกับวินเอามือล้วงเข้าไปในกล่อง
ครับครับซึ่งเอ่อทุกอย่างมันมีหลายข้อป่ะครับ
มีหลายข้อ
แต่อยู่ในนี้หมดแล้วตอนนี้
ไม่อยู่ทีละข้อ
ออกมาทีละข้อโอเคได้ครับ
ใช่ค่ะล้วงเข้าไปปุ๊บ ใครตอบได้ก่อนรีบตอบเลย
ได้ครับ
ตอบถูกปุ๊บ คือได้เลยหนึ่งคะแนน
ได้ครับ
มาคนกลัวแพ้ยืนเลยค่ะ พร้อมไหมคะ
ฟ้องก็ได้ครับ
พร้อมนะ อย่างแรกที่อยู่ในกล่อง คือ
ไม้ขนไก่
ไม่คนไก่
ถูก ให้ใครอ่ะ ให้ใครอ่ะ
ผมพูดไม้ก่อน
ผมว่าผมพูดผมพูดจบก่อน
โอเค
เราจบพร้อมกันจบพร้อมกัน
ผมพูดเร็วกว่า ผมพูดเร็วกว่าเมื่อกี้ผมจบกว่า
เสมอไปข้อนี้เสมอ
เสมอ
เออ
เสมอ
ข้อนี้เสมอนะคะ ก่อนที่พิธีกรจะโดนนะคะ เสมอ อ่ะ ข้อที่สอง เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็นของในกล่องก่อน ข้อที่สองนะคะ
เดี๋ยวมาเปลี่ยนเอามาเปลี่ยนตรงนี้เลยครับ
เอา ไม่ได้แหม ข้อแรกเสมอ ยังเหลืออีกสี่ข้อ
อ่าครับผม
ได้ครับ
อ่าอ่าอ่า
อย่านะ เดี๋ยวเขาเห็นนะ เขาแอบดูอยู่นะ
<laughs> เนี่ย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 
มีคนเขาอยากชนะนะคะ ข้อที่สองของเรา
อืม
วินเห็นว่ามั้งเนี่ย
ยังครับยังยังยัง
โอ้ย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  เออ
ข้อที่สอง
มีมีน่ากลัวไหม
ไม่มี
ไม่มีเนาะ
คือ เอออะไรอ่ะ
อะไรอะ
ฝรั่ง
อะไรอะ
ยังไม่ถูก
มันฝรั่ง
ถู
มา
ก
อะไรวะ
ไบร์ทได้นำไปก่อนหนึ่งคะแนนนะคะในเกมนี้
ฝรั่ง
ขอกล่องด้วยค่ะ วินจะได้สักคะแนนไหมคะวันนี้
ได้แน่นอนครับผม ผม
วินอาจจะไม่ค่อยรู้จักพืชผักผลไม้
ครับผมดูจากเกมเมื่อกี้ก็
เฮ้ย
ครับ
มายงชิดได้อยู่
เออ
มายงชิดไม่หมู น่ากลัวไหม ไม่
อ่ามีแกง
อย่าดิ้นนะ เอ
ไม่
ด้วย
อ
พี่อีทอยู่ข้างหลัง เฉย
อ่ะค่ะพร้อมแล้ว เอามือใส่เข้าไปเลยค่ะ
ๆอุ๊ยอะไรอ่ะ
ข้าวโพด
โพโพข้าวโพดค่ะ
ข้าวโพดข้าวโพด
ข้อนี้เป็นของวินนะคะข้าวโพดหนึ่งหนึ่งแล้วตอนนี้หนึ่งหนึ่ง
เก่ง ผมมากับดวงครับวันนี้
เพิ่งได้หนึ่งเพิ่งได้หนึ่งก็คุยเลย
อืม
อ่ะโอเคมีอีกไหมคะสุดท้ายแล้วเพื่อเป็นการตัดสินข้อสุดท้ายนี้ใครตอบได้ก่อนก็คือชนะในเกมนี้
สุดท้ายแล้วครับ
อ้าว
ครับ
น่าจะมีห้าข้อครับ
เขาบอกว่าสุดท้ายแล้ว
ทำไมอ่ะ
คืออันนี้สุดท้ายหรือว่าอันนี้สุดท้ายแล้วครับ
อันนี้สุดท้ายเหรอ
เสมอครับผม
อย่างนี้ก็เสมอ
อ้าว
เสมอเหรอ
โอ้ เสมอก็ไม่มีบทลงโทษนะสิ
ยังไงนะ
เสมอ
ก็คือเขามี
อ๋อถ้าเสมอก็นี่วินโดนไงเพราะเกมนี้เสมอเกมที่แล้ววินแพ้ถ้าวินแพ้
นี่หลอกหลอกหรือเปล่าเนี่ย
ใช่ ใช่
ใช่เกมนี้เสมอเกมที่แล้ววินแพ้
ก็เป็นวินโดนลงโทษครับ
ใช่เหรอผมผมว่าไม่ใช่ครับ
ใช่ ใช่
<laughs>
งงเลยหลอกเก่งนะเนี่ย
สติเขาดีจริง
เพราะฉะนั้นนะคะ
ๆครับ
ผู้ชนะของเกมนี้คือ ไบร์ทนั่นเ
ครั
เ
บ
อง
อ
ในสามเกมนะคะก็ถือว่าไบร์ทชนะไปตอนนี้อย่าดูจนเพลินนะคะไบร์ทเขานอนมา
นอนมาครับ
เพราะฉะนั้นช่วยกดไลค์กดแชร์กด love ด้วยให้กับทั้งผู้แพ้และผู้ชนะนะคะแชร์กันเยอะๆนะอยากให้คนเข้ามาดูเยอะๆมา
ครับ
ครับ
เป็นกำลังใจให้กับไบร์ทวิน
แล้วก็ชอบเยอะๆด้วยนะครับ
ใช่ช็อปเยอะๆด้วยเพราะว่าวันนี้เนี่ย Laurier Super Ultra Slim เขาโปรโมชั่นแรงจริง
ครับ
ครับคุ้มจริงครับวันนี้
จริงครับ
ๆคุ้มจริงๆค่ะช็อปครบ
ครับ
สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นก็จะได้ฟรีเป็นหมวก bucket แล้วก็แมสผ้าลายเดียวกัน
ครับ
ซึ่งน่ารักมากๆสุด cool เลยต้องบอกเลยนะคะหรือว่าวันนี้เนี่ยใครที่ช็อปเท่าไหร่ก็ได้เราส่งฟรีให้แบบไม่มีขั้นต่ำนั่นเองค่ะยังไม่พอนะคะยังมี
ครับ
on top ให้เป็น voucher อีก สิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยทั้งลดทั้งถูกทั้งแถมอะไรจะขนาดนี้แล้วก็ทั้งมีไบวินมาช่วยขาย
ใช่เลยครับ
ก็ต้องซื้อแล้วล่ะค่ะอ่ะตอนนี้
อืมอันนี้คือบทลงโทษเหรอครับ
บทลงโทษค่ะ
อันนี้คือลงโทษคนแปะใช่ไหมครับแปะหมดเนี่ย <laughs> หรือว่าเลือกเลือกอันหนึ่งใช่ไหม
แปะหมดนี่แปะได้ทั้งตัวเลยนะ
เอ๊ะ
เลือกหนึ่งแผงก็เออแปะรวมๆก็ได้นะคะ
อ่ะ อันอันนี้แล้วกันครับน้องจะได้รู้จักผักผลไม้มากขึ้น
เหมาะมากอันนี้คือเหมาะมาก ต้องแปะสติกเกอร์เสร็จแล้วก็คนแพ้ต้องนวดให้คนชนะด้วย
แปะแปะตรงไหนครับ แปะแปะตัวเหรอครับ
อ๋อได้เลยครับ
แปะหน้าดีกว่า แปะหน้า
ได้ได้ครับไม่ติดเลยครับ
ได้ไหมไม่ติดเพราะว่าชนะไง
โอ้แต่ผมติดผมติด
จะติดอะไรอ่ะ
อ่ะหน้าหน้าใช่ไหมครับ
หน้าค่ะ
อ่าได้ครับ
ติดได้เยอะๆเลยนะเรามีมาให้หลายแผงเลย น่ารักไหมคะ แฟนๆสามารถแคป moment ดีๆ
ยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยเร็ว
แบบนี้เก็บเอาไว้ได้นะคะแล้วอย่าลืมนะ
นี่
เอาไปโพสต์เอาไปแชร์ที่ไหนนะคะ อย่าลืมติดแฮชแท็กให้ด้วย Laurier X ไบร์ทวินนั่นเองค่ะจะได้ไปตามแฮชแท็ก
ยิ้มหน่อย ทำงาน
ทำงานเหรอ
กันได้ง่าย ๆนะคะ น่ารัก น่ารักไหม น่ารัก
นี่เหรอ อืม
น้อยไปติดน้อยไปไหมคะเนี่ย
โอ้โห ยังน้อยอีกเหรอครับผม อ่า เย
เย้
้
ดีไหมครับอันนี้เราจะแปะกันจนจบรายการเลยถูกไหมครับ
เราจะแปะกันจนถึงวันพรุ่งนี้เลยค่ะ
ได้เลยครับ
อ๋อ
แล้วก็ยังต้องนวดด้วยนะ
แค่นี้ดีกว่าครับ
อ่ะ
ได้เลยฮะ
นวดนวดได้ไงครับ
คนแพ้นวดให้คนชนะ จนกว่าคนชนะจะพอใจ
เอาว่า
เดี๋ยวเราถามคนชนะหน่อยโอ้โห
โอ๊ย
โอ้ยโทษทีครับหมอมือมือหนักไป
ตกลงใครแพ้ใครชนะเนี่ย
อ่ะกูพอใจแล้วพอใจแล้วขอโทษขอโทษ
หน่อย
เราถามคนชนะหน่อยว่าบทลงโทษนี้เป็นยังไงบ้าง
ก็ ดีครับ
เบาไปไหมคะ
ปกติครับอันนี้ปกติ
อ๋อ อันนี้คือปกติ
อันนี้ปกตินะปกติ
ดีแล้วครับดีแล้วครับ
กำลังดีเนาะบทลงโทษของเราในวันนี้นะค
ดีแล้วครับเท่านี้ดีแล้วครับ ดีแล้วครับน่ารักครับ
ครับดีกว่าแช่น้ำแข็ง
ะ
ครับ
แช่น้ำแข็งหนักสุดแล้ว
อันนี้ก็แปะไว้ก่อนจนจบรายการเลยแล้วกันเนาะ
อ่ะร้องพงร้องเพลงแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยเอาออก
ครับ โอ้โห ไม่ให้หล่อหน่อยเหรอ
แค่นี้ก็พอแล้ว
ดูดีอ่ะความน่ารักครับผม
โอ้ ย
น่ารักไหมคะแฟนๆ น่ารัก ก็เก็บ moment นี้ไว้นะคะ แคปเก็บไว้ได้นะ ไปโพสต์ลงที่ไหนก็ ติดแฮชแท็กให้ด้วย Laurier X ไบร์ทวิน นะคะตามด้านบนนั้นเลย
ครับ
หรือว่าแชร์ไลฟ์แชร์คลิปนี้ไปที่ไหนก็ติดแฮชแท็กให้ด้วยนะคะ
ครับ
วันนี้ตามที่เราบอกกันไปว่าถ้าคนดูของเราอะค่ะ ถึง หนึ่งหมื่น คน
ถึงไหมครับ
ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> ถึงถึง หนึ่งหมื่น คน ไบร์ทวินเนี่ยก็จะร้องเพลงที่เตรียมไว้
ครับได้ได้ร้อง
ซึ่งเพลงอะไรไม่รู้
ได้ร้องไหมครับพอดีซาวหลาย
ดีใจดีใจหรือเสียใจ
ซาวหลายรอบเหมือนกันกลัวไม่ได้ร้อง
สลับกล้องให้หน่อยครับขอบคุณครับ
อ๋อ เขาซ้อมหลายรอบมากเลยนะ วันนี้ต้องได้ร้องนะ คนดูเท่าไหร่แล้วคะทีมงาน อ่า เท่าไหร่นะ สี่หมื่น
ฮะ
คนดูสี่หมื่นคนค่ะ
โอ
เย้ อย่างนี้ต้องร้องสี่เพลงไหมครับ
้ ยอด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 
ไม่ร้องเลย
ถ้าถ้าเกรงว่าเวลาเราอาจจะไม่พอ
<laughs> ไก่กลับบ้าน
ที่จริงก็อยากให้ร้องหลายเพลงแหละ
เห็นด้วย
สี่หมื่นคนแบบนี้ต้องบอกว่าแฟนๆของไบร์ทวินคือน่ารักมากๆตอนแรกวันนี้
ครับ
ครับ
เราตั้งเป้าไว้แค่หนึ่งหมื่นคนก็คือแบบ
ใช่ครับ
ไบร์ทวินก็จะร้องเพลงแล้วอะ
ครับ
แต่คืออันนี้เข้ามาดูกันถึง สี่หมื่นคนเลยทีเดียวนะคะ
ขอบคุณมากครับ ดูกันแล้วช็อปกันด้วยนะครับ
<laughs> น่ารักดูกันแล้วช็อปกันด้วยนะคะ เพราะว่าโปรโมชั่นของเรา
ใช่ครับวันนี้คุ้มจริงๆครับ
คุ้มจริงๆ ซื้อครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะคะ แถมหมวก bucket กับแมสผ้าลายเดียวกันให้ น่ารักกรุบเลยแหละ แล้วก็ยังไม่พอนะคะ วันนี้ยังได้ส่วนลด on top อีก สิบเปอร์เซ็นต์นะคะ จากคนที่ซื้อครบ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า นะ ก็สามารถกดรับ voucher ได้นะคะ แล้ววันนี้ส่งฟรีแบบไม่มีขั้นต่ำ จะซื้อเท่าไหร่เราก็ส่งให้ฟรีด้วยค่ะ และยังมีอีก แปด รุ่นของ Laurier ค่ะที่ลดถึง
ครับ ครับ
สี่สิบเปอร์เซ็นต์
อืมลดเยอะมากครับ
อืม
ลดเกือบครึ่งอ่ะ ซื้อ สามห่อจากปกติ สองร้อยยี่สิบห้า บาท ก็จะลดเหลือเพียงแค่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทเท่านั้นช่วยช่วยซื้อถือว่าเป็นกำลังใจให้ไบร์ทวิน
โอ้ลดเยอะจริง ครับผมใครใช้รุ่นไหนก็รีบไปเลือกเลยนะแต่แปดรุ่นคือลดเยอะมากครับ
ครับผม
ใช่ค่ะ ซึ่งแต่รุ่นนี้ก็จะมีหลากหลายความยาวตั้งแต่ ยี่สิบสองจุดห้า ยี่สิบห้า แล้วก็ สามสิบ ก็คือได้ทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนนั่นแหละค่ะ
อืม ครับ
ซื้อตุนไว้ได้เลยสาวๆ ใช้ทุกเดือนอยู่แล้ว ซื้อวันนี้ถือว่า ซื้อเพราะไบร์ทวินด้วยก็ยังดี
อ่า ครับ
<laughs> ครับผม
หนุ่มๆก็ซื้อพกไว้ให้เพื่อนพกไว้ให้แฟนก็ได้ครับอ่า
ใช่ อันนี้เป็นไอเดียที่ดีมากนะซื้อพกไว้ให้เพื่อน
ใช่ครับน่ารัก
พกไว้ให้แฟน
ใช่ครับ
ครับ
เพราะเรื่องอย่างนี้บางวันมันแบบ
ดูแบบดูเป็นคนอบอุ่นดูแบบ take care คนอื่น
อืม
อืม
ครับ
อืมครับ
เดี๋ยวนี้ผู้ชายอ่ะซื้อผ้าอนามัยเป็นเรื่องปกติแล้ว
ใช่ใช่
ครับใช่ครับ
เป็น moment น่ารักน่ารักนะคะ
ครับ ครับ
วันนี้เนี่ยไบร์ทวินก็มีเพลงมามอบให้กับแฟนๆ
ครับ
แต่เพลงอะไรไม่รู้ยังไม่บอกดีกว่า
ใช่ครับ
อ่า
ยังไม่บอกครับ
ครับ
อาจจะไม่ค่อยได้ฟัง
มีอะไรอยากคุยกับแฟนๆไหมคะวันนี้ได้คุยกับแฟนคลับในไลฟ์นี้ของเรา
เท่าไหร่
สวัสดีครับ
ครับ
<laughs>
<laughs> ครับ
แค่นี้แฟนคลับก็คือแบบดีใจมากแล้วนะคะ ที่ได้เจอไบร์ทวินกันในวันนี้นะคะเออแล้วก็อย่าลืม cap moment ดีๆเก็บเอาไว้ด้วยนะ เอาไปโพสที่ไหนก็ติดแฮชแท็กให้ด้วยกับ Laurier X ไบร์ทวินนั่นเองค่ะ
ครับ
ที่จริงแล้วเนี่ยอันนี้ก็คือเป็นเป็นครั้งแรกเท่านั้นนะคะ ที่ไบร์ทวินมาไลฟ์กับเรา
ครับ
แต่ว่าเดี๋ยว Laurier ของเราก็จะยังมีกิจกรรมดีๆ
ใช่
แบบนี้อีกเรื่อยๆ
ครับ
กับไบร์ทวินแบบนี้แหละแฟนๆชอบไหม
เจอกันอีกแน่นอนครับ
ชอบไหมคะ ชอบแฟนๆนี่แบบพยักหน้า
เสียงดังมากครับ
<laughs> ชอบ ก็เดี๋ยวมีกิจกรรมดีๆ แบบนี้อีกเรื่อยๆ อย่างแน่นอนนะคะรอให้แบบสถานการณ์ดีสถานการณ์คลี่คลายกว่านี้
ครับ ครับ อยากเจอแล้วครับ
แฟนๆก็จะได้เจอกับไบร์ทวินแบบใกล้ชิดมากกว่านี้ด้วย
ใช่เลยครับ
ได้เลยครับ
เช่นกันนะคะ ขอย้ำโปรโมชั่นอีกสักหนึ่งครั้งแล้วกัน เพราะว่าโปรโมชั่นของเราเนี่ยเฉพาะในไลฟ์นี้เท่านั้นก็คือ หนึ่ง ชั่วโมงนี้นะคะ กดใส่รถเข็น กดใส่ตะกร้าเอาไว้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่เตรียมจะซื้อลอรีเอะอยู่แล้วนะคะ
ครับ ครับ ได้ครับเดี๋ยวงั้นผมกับน้องขอตัวไปเตรียมตัว อ่าใส่อุปกรณ์แป๊บนึงครับเดี๋ยวจะได้มาร้องเพลงให้แฟนๆฟังครับขอบคุณมาก
ได้เลยเชิญเลยค่ะ
ขอบคุณ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
มากครับ
แฟนๆค่ะใครที่ยังไม่ได้ช้อปปิ้งนะคะ